इच्छापूर्ती बाप्पा मोरया, इच्छापूर्ती बाप्पा मोरया.
สวัสดีครับผม Master Best อาจารย์เบส ทิณกรเจรจาปรีดีนะครับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตนะครับในการจัดสร้างหนึ่งในแปดอัษฏวินายักสวยัมภูมูรติทั้งแปดแห่งนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังจัดสร้างองค์ที่สองนะครับนั่นคือองค์สิทธิวินายัก คณปตินั่นเองครับซึ่งตอนนี้ทางพี่โอนะครับเจ้าของโรงงานโรงหล่อบุญนำลงมือเองในการจัดทำรูปแบบทำต้นแบบอยู่นะครับกำลังปั้นอยู่วันนี้เรามาตามดูกันเลยครับ
संगे नाचतो डोलतो डोलतो, ए बाप्पा माझा माझ्या संगे, बाप्पा माझा माझ्या संगे.
ซึ่งพี่โอเนี่ยได้ขึ้นรูปแบบมาแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแทบจะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับมีแค่ปรับตรงงวงท่านเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับซึ่งองค์นี้นะครับเราจะทำการหล่อหลอมนะครับเป็นเนื้ออันลอยเพื่อที่จะไปตั้งที่อุทยานพระพิฆเนศมหาเศรษฐีจังหวัดชัยภูมิโดยมาสเตอร์เบสนะครับซึ่งตอนนี้ผู้ที่ศรัทธาในองค์พระพิฆเนศและอยากร่วมเป็นหนึ่งในการจัดสร้างองค์สิทธิวินายัก คณปติองค์นี้นะครับซึ่งเป็นองค์ที่สองก็สามารถที่จะร่วมนะครับร่วมบุญในการหล่อหลอมนะครับเป็นการเป็นเจ้าภาพก้อนอัลลอยได้ตามสามขนาดนะครับที่จะขึ้นด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวใครที่สนใจก็สามารถติดต่อไปได้และองค์นี้นะครับเราจะทำการเทหล่อองค์สิทธิวินายัก คณปตินะครับในวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับเราจะมีการจัดพิธีนะครับให้สมเกียรติที่โรงหล่อบุญนำนั่นเองนะครับ
नाचतो डोलतो डोलतो, हे बाप्पा माझा माझ्या संगे, बाप्पा माझा माझ्या संगे.
และตอนนี้พี่โอทำการปรับนะครับสเกลนะครับโครงสร้างต่างๆที่ผมพอใจแล้วแล้วเหมือนที่บรรยากาศตอนเข้าไปที่องค์สิทธิวินายักคณปตินะครับที่เมืองสิทธาเทค feel ได้ความรู้สึกได้แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับทางพี่โอเนี่ยก็จะทำการเก็บผิวเรียบแล้วก็ไปทำพิมพ์นะครับเพื่อที่จะทำการหล่อในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนั่นเองนะครับกับองค์จำลองนะครับองค์สิทธิวินายักคณปตินะครับหนึ่งในแปดองค์อัษฏวินายักสวยัมภูมูรติทั้งแปดแห่งอย่างที่บอกไปว่าองค์นี้ผมจะไปตั้งอยู่แปดทิศนะครับเบื้องหน้าองค์พระพิฆเนศที่มีความสูงสิบสองเมตรนะครับเป็นองค์อัษฏวินายักทั้งแปดตอนนี้เรากำลังจะสร้างองค์ที่สองนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะร่วมบุญก็สามารถติดต่อได้ทาง inbox ของเพจอุทยานพระพิฆเนศมหาเศรษฐีจังหวัดชัยภูมิโดยผมมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสท์ ทิณกรเจรจาปรีดีวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Ganpati बाप्पा नाद दुम दुमतो, बाप्पा माझा माझ्या संगे, बाप्पा माझा माझ्या संगे नाचतो डोलतो डोलतो. हे बाप्पा माझा माझ्या संगे, बाप्पा माझा माझ्या संगे नाचतो डोलतो डोलतो.